กว่า สาม เดือนแล้วที่ท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตไร้เที่ยวบินระหว่างประเทศ จากช่วงก่อนโควิดระบาดที่มีมากกว่า สองร้อย ไฟลต์ต่อวัน หากนำร่องเปิดประเทศที่จังหวัดภูเก็ตจริงในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ ท่าอากาศยานซึ่งเป็นด่านแรกของการต้อนรับนักท่องเที่ยว ก็จำเป็นต้องเตรียมความพร้อมเต็มที่
ต้องสงสัยป่วยคนนั้นพบว่ามีการป่วยกลุ่มคนที่
ผู้บริหารท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต
ก็มีการ
พาทีมข่าวไทย พี บี เอส สำรวจมาตรการรองรับนักท่องเที่ยว
คือปกติเนี่ยนะ
ภายในอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศที่ไร้ผู้คน แต่ยังคงทดสอบระบบการคัดกรองอย่างสม่ำเสมอ ผู้อำนวยการส่วนการแพทย์ท่าอากาศยานแห่งนี้ บอกว่าด่านแรกได้กำหนดให้ผู้โดยสารขาเข้าทุกคนต้องเดินแยกออกไปอีกอาคารหนึ่ง ที่เตรียมไว้เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด หรือโควิด on arrival ซึ่งจะรู้ผลในเก้าสิบนาที
ตรงนี้เนี่ยนะคะแล้วก็ด้านเป็นสเนกลา
ก่อนเดินทางไปยังโรงแรมสถานที่กักตัวทางเลือก หรือ เอ แอล เอส คิว
เราจะมีการคัดแยกผู้ป่วยออกไปที่จุดคัดกรองโรคอยู่แล้วนะคะโดยที่ด่านควบคุมโรคเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าไปมีการใส่ชุด พี พี อี ที่เหมาะสมนะคะเข้าไปที่จุดนั้นเพื่อมีการซักประวัติความเสี่ยงของผู้ป่วยนะคะแล้วก็ให้ผู้ป่วยเนี่ยแยกจากผู้โดยสารทั่วไปรอจนกว่ารถโรงพยาบาลภายนอกมารับค่ะ
จากข้อมูลเดิมมีโรงแรม สอง แห่งในภูเก็ต ที่มีลักษณะเป็นรีสอร์ทวิลล่า ผ่านมาตรฐานใช้เป็น เอ แอล เอส คิว รวมจำนวน เจ็ดสิบห้า ห้อง หากเป็นไปตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวระบุ นำร่องล็อตแรกจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามา สองร้อย คน ที่มากับบริษัททัวร์ของบริษัทไทยแลนด์ลองสเตย์ ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยถือหุ้นอยู่ร้อยละสามสิบ นั่นก็หมายความว่าจะต้องเพิ่มจำนวนห้องหรือวิลล่าให้เพียงพอต่อจำนวนนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ เช่นเดียวกับบุคลากรทางการแพทย์ที่ต้องเพิ่มขึ้นเพื่อคอยกำกับดูแล ซึ่งปัจจุบันภูเก็ตมีโรงพยาบาลอยู่เพียง เก้า แห่ง อาจไม่เพียงพอและจำเป็นต้องดึงบุคลากรทางการแพทย์จากที่อื่นมาเสริม นี่ยังไม่นับรวมมาตรการที่ต้องคุมเข้มพนักงานในโรงแรมที่ต้องคอยบริการนักท่องเที่ยวที่เข้ามากักตัว เพราะไม่มีใครรู้ว่าอาจมีคนใดคนหนึ่งที่กลายเป็นผู้ติดเชื้อ แม้จะตรวจไม่พบในรอบแรกจากท่าอากาศยาน แต่หากเกิดกรณีผู้ติดเชื้อหลุดรอดออกมา คราวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของทีมสอบสวนโรค
ขออนุญาตเข้าในบ้านนะครับ
สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตได้เตรียมทีมสอบสวนโรคไว้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ทีม ครอบคลุม สิบแปด ตำบล ทีมสอบสวนโรคของจังหวัดภูเก็ตบอกว่าหัวใจสำคัญในการควบคุมโรค คือการใช้หลักการระบาดวิทยา และต้องอาศัยภาคีเครือข่าย โดยเฉพาะกับอสม ซึ่งรู้จักกับคนในชุมชนเป็นอย่างดี เพื่อให้ข้อมูลในการสอบสวนโรคอย่างละเอียด และใช้ประกอบการตัดสินใจออกมาตรการควบคุมโรคให้ตรงจุด และไม่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันในวงกว้าง
ถ้ามีการเปิดเมืองก็อาจจะต้องมีภารกิจที่มากขึ้น การเฝ้าระวังกักกันตัวมากขึ้น ก็คือบทบาทของเราก็คือว่า อาจจะมากขึ้นกว่าช่วงที่ระบาดปกตินะครับ ก็คือว่าเคสทุกเคสที่เข้ามาในพื้นที่อาจจะต้องมีการเฝ้าระวังเพิ่มเติมในพื้นที่เป็นพิเศษนะครับ
ต้องลงพื้นที่เลยจ้ะลงพื้นที่ทุกหลังคาเรือนเลย กลัวก็กลัวแต่ก็ลงไป
หากถึงจุดที่คาดไม่ถึงเกิดมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตเปิดเผยว่ามีห้องผู้ป่วยหนักหรือ ไอ ซี ยู รวมกันจาก เก้า โรงพยาบาลขณะนี้จำนวน ยี่สิบ ห้อง มีเตียงรองรับผู้ติดเชื้อมากกว่า สี่ร้อย เตียง แต่หากไม่พอก็สามารถจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่ม แต่ในขณะนี้ยังคาดการณ์ว่าสถานการณ์ระบาดจะไม่ไปถึงจุดนั้น วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย พี บี เอส รายงาน